สิ่งที่พี่หมอพบนะครับตอนกลางคืนก็คือมีคนออกมาเล่นชายหาดเยอะมากๆนะครับมันจะมีการระบาดระลอกสองอย่างแน่นอนนะฮะตอนนี้ก็คือมันยังไม่มีการรายงานเว้ยว่ามีการติดโควิดผ่านน้ำ กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของพี่หมอโอ๊ตครับห่างหายกันไปนานนะฮะเราอยู่ในบ้านกันแบบโอ้นานนานไม่ได้ออกไปไหนเลยได้โอกาสครับหลังจากปลดล็อกดาวน์ได้ออกมาเที่ยวกับเขาบ้างนะฮะซึ่งวันนี้เป็นวันแรกเลยครับที่เริ่มปลดล็อกดาวน์นะครับโรงแรมในจังหวัดต่างๆก็เริ่มกลับมาเปิดใช้บริการกันอีกหนึ่งครั้งนะฮะซึ่งตอนนี้พี่หมออยู่ที่หัวหินนั่นเองนะครับอย่างที่ฉากที่เห็นอันนี้คือไม่ใช่ส่วนกลางแต่อย่างใดแต่นี่คือห้องพักเน้นว่าที่เห็นอยู่นี่คือห้องพักนะครับของเชอราตันรีสอร์ทแอนด์สปานะครับแต่ที่หัวหินน่ะมันจะมีอยู่สองที่มันจะมีเชอราตันรีสอร์ทแอนด์สปาหัวหินกับปราณบุรีซึ่งพี่หมออยู่ที่ปราณบุรีครับขนาดห้องนะครับอยู่ที่ประมาณสองร้อยเจ็ดสิบตารางเมตรนะฮะซึ่งต้องบอกว่าใหญ่โคตรๆนะครับแล้วก็มีเป็นเขาเรียกว่าเป็นพูลวิลล่าครับห้องพูลวิลล่าก็คือมีสระว่ายน้ำส่วนตัวนั่นเองนะครับซึ่งภายในห้องก็จะเป็นเตียง king size อ่ะไม่ต้องตกใจนอนคนเดียวนะฮะอันนี้ได้โอกาสออกมาเที่ยวก็อยากแบบเปลี่ยนที่นอนโง่ๆบ้างอะไรบ้างประมาณนั้นนะครับซึ่งตัวห้องน้ำเนี่ยก็จะแยกค่อนข้างชัดเจนนะครับมีแบ่งเป็นห้องอาบน้ำแล้วก็เข้าห้องน้ำธรรมดาแต่ว่าไม่มีกรล็อกนะจ๊ะซึ่งจริงๆแล้วห้องลักษณะประมาณนี้ก็เหมาะที่จะมากับคู่รักก็น่าจะได้บรรยากาศอันดื่มด่ำกันพอสมควรนะฮะใหญ่ขนาดนี้ค่อนข้างเป็นส่วนตัวมากๆเลยทีเดียวซึ่งจากตัวห้องน้ำนะครับด้านนอกก็จะมีฝักบัวนะครับสามารถอาบน้ำข้างนอกได้ด้วยแต่ว่าก็จะว่าวิวหน่อยๆเพราะว่ากระจกมันทะลุนะฮะสามารถมองเห็นมาในห้องอาบน้ำได้เลยแต่ว่าอย่างว่าถ้าเกิดเราไปกับแฟนสองคนก็คงไม่เสียหายอะไรใช่ไหมที่จะแอบมองแฟนอาบน้ำนะซึ่งบรรยากาศภายนอกนะครับก็จะบอกว่ามีการล็อกห้องสองชั้นนะฮะแล้วก็มันจะมีความเป็น private ที่ค่อนข้างสูงซึ่งแต่ละห้องนะครับก็จะถูกจัดออกเป็นโซนๆนะครับเป็นล็อกๆเหมือนกับเป็นบ้านบ้านหลังนึงเลยอ่ะของใครของมันนะฮะก็จะค่อนข้างมีความเป็นส่วนตัวค่อนข้างสูงเลยทีเดียวซึ่งไอ้โรงแรมตัวนี้ของเดิมมันเป็น The Six Sense มาก่อนนะฮะแล้วก็มีการซื้อกิจการต่อนะครับโดยเชอราตันรีสอร์ทแอนด์สปาก็มารับช่วงดูแลต่อนั่นเองส่วนบรรยากาศภายนอกนะครับพี่หมอก็รู้สึกว่าหลังจากเปิดมาแล้วเนี่ยรู้สึกว่าหัวหินซบเซาลงไปค่อนข้างเยอะนะฮะก็ไม่รู้ว่าเพราะเพิ่งกลับมาเปิดวันแรกหรือเปล่าคนอาจจะยังมีการกลัวอยู่ไม่กล้าออกมาข้างนอกนู่นนั่นนี่นะฮะแต่ว่าสิ่งที่พี่หมอพบนะครับตอนกลางคืนก็คือมีคนออกมาเล่นชายหาดเยอะมากๆนะครับออกมากินข้าวกันนู่นนั่นนี่ซึ่งถ้าเกิดตามข่าวเราจะเห็นว่าจริงๆแล้วเขาก็มีการห้ามอยู่ยังไม่ให้ออกมารวมกลุ่มกันหรือว่ามานั่งกินข้าวกันริมทะเลอะไรประมาณนั้นนะฮะซึ่งพี่หมอรู้สึกว่า social distance นะครับหลังจากช่วงปลดล็อกมาทุกคนให้ความร่วมมือค่อนข้างน้อยน้อยมากๆและพบว่าหลายคนไม่ใส่หน้ากากนะครับตรงช่วงนี้พี่หมอขอไม่ใส่ insert ละกันเพราะว่าไม่อยากถ่ายให้ติดหน้าคนอื่นจะหาว่าแอบถ่ายนะฮะแต่ว่าขอแค่บรรยายก็พอว่าถ้า มันยังพอมีกลุ่มที่เป็น silent อยู่ คือกลุ่มที่ติดเชื้อ แต่ว่าไม่แสดงอาการนะครับ การที่ออกมาแบบอยู่ตามชายหาดแบบนี้พี่หมอก็รู้สึกว่ามันจะมีการระบาดระลอกสองอย่างแน่นอนนะฮะ ตอนนี้ก็คือเริ่มมีการปลดล็อกหลายที่นะ ไม่ว่าจะเป็นร้านนวดใช่ไหมหรือว่าจะเป็นร้านเสริมความงาม ตอนนี้เขาก็เริ่มแบบผ่อนปลนแล้วว่าให้เอามาทำได้ ตามร้านตัดผมก็ให้แค่ตัดอย่างเดียว แต่ว่ายังไม่ให้ย้อม เพราะว่าอะไร เพราะว่าเขาต้องการลดระยะเวลาที่คนสองคนที่ไม่ใส่หน้ากากเนี่ยอยู่ใกล้กันนั่นเองนะฮะ แล้วก็อนาคตตอนนี้เขาบอกว่าเฟสสามเนี่ยก็มีการแย้มๆนะฮะ พวกแบบสนามมวยหรือว่าพวกผับพวกนี้จะให้เปิดใช้บริการพี่หมอก็หวาดเสียวอยู่เหมือนกัน ซึ่งขนาดตอนนี้เปิดให้ทุกคนแบบสามารถท่องเที่ยวได้แล้วอะตามชายหาดอะไรเงี้ย เฮ้ยทุกคนยังแบบแม่งอยู่กันแออัดมากอะสำหรับพี่อะถ้าเกิดนึกภาพไม่ออกแออัดประมาณไหนก็พี่ว่าใกล้เคียงของอเมริกาเลยฮะเนี่ยพี่หมอรู้สึกว่าแบบเฮ้ย social distance ตรงไหนวะ ซึ่งตอนนี้พี่หมอคิดว่าอ่าตราบใดที่เรายังไม่มีวัคซีนนะครับตราบใดที่เรายังไม่มีวัคซีน เราไม่ควรจะปล่อยปละละเลยนะ ถ้าเกิดจะปล่อยให้เป็น herd immunity ล่ะเขาเรียกว่าเป็นภูมิคุ้มกันหมู่ของสวีเดนเป็นยังไงฮะ ถ้าเกิดมันได้ผลจริงๆ มันควรจะมีภูมิคุ้มกันขึ้นอ่ะประมาณอย่างน้อยก็ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์แล้วฮะ แต่ว่าของสวีเดนตามข่าวนี้เลยฮะโอ้โห มีภูมิคุ้มกันขึ้นเพียงแค่ สี่ถึงเจ็ดเปอร์เซ็นต์เท่านั้นเองครับ ซึ่งมันน้อยมากๆ นั่นหมายความว่าตอนนี้เราไม่ควรจะปล่อยให้คนมีตัวเลขติดเชื้อที่พุ่งสูงขึ้น และก็ปล่อยให้มีคนเสียชีวิตระเบิดระเบ้อเหมือนของอเมริกานะฮะ เราจะควรปรับเปลี่ยนไลฟ์สไตล์ของเรานะครับ ให้เขาเรียกว่าที่เขาเรียกว่า new normal อะ new normal new ใหม่ normal ปกติใช่ไหมเขาเรียกว่าชีวิตปกติในรูปแบบใหม่ดีกว่านะฮะ ตอนนี้คนที่ทำได้ดีแล้วพี่ว่าขอให้ทำดีต่อไป เช่นการใส่หน้ากากอนามัย การใช้เปแอลกอฮอล์ล้างมือเจลแอลกอฮอล์ล้างมือนะครับ หรือว่าอุปกรณ์ทำความสะอาดอะไรต่างๆ ที่ช่วยจัดการเชื้อไวรัสต่างๆนะครับทำดีแล้วขอให้ทำต่อไปครับ หรือว่าตามสระว่ายน้ำไอ้ข่าวต่างๆที่ทุกคนก็หัวเราะกันนะไอ้ข่าวเนี้ยถามว่าถ้าเกิดในมุมมองทางการแพทย์พี่หมอก็ไม่ได้ไม่ได้หัวเราะหรือว่าตลกกับสิ่งที่เขาทำนะฮะพี่หมอเป็นนักว่ายน้ำด้วยพี่หมอก็เข้าใจสิ่งที่เขาทำเลยนะสำหรับอันนี้มันยังเป็นทฤษฎีอยู่ มันยังไม่มีการรายงานเว้ยว่ามีการติดโควิดผ่านน้ำเน้นว่าผ่านน้ำซึ่งบางคนบอกว่าเฮ้ยเวลาว่ายน้ำมาสารคัดหลั่งบางทีน้ำลงน้ำลายมันแบบไหลแย่ลงไปในน้ำอย่างเงี้ยมันอาจจะติดไปที่อีกคนนึงก็ได้ แต่ อย่าลืมนะครับว่าตามลู่ว่ายน้ำไม่ใช่แบบสระเปิดนะสระที่เป็นสระซ้อมแข่งของนักกีฬาสระที่เป็นสระซ้อมแข่งของนักกีฬาเนี่ยเขาจะเป็นลู่ๆใช่ปะซึ่งเวลามีสารคัดหลั่งต่างๆอ่ะลู่ตรงเนี้ยมันจะกั้นเขตของน้ำค่อนข้างชัดเจนอยู่ โอกาสที่ไอสารคัดหลั่งตรงเนี้ยมันจะลอยข้ามลู่อ่ะมันก็มีโอกาสที่ค่อนข้างยากอยู่แล้วด้วยนะฮะบวกกับในน้ำอ่ะมันมีพวกคลอรีนอยู่นะครับบางคนก็เถียงอีกว่าแล้วคลอรีนมันมีมาตรฐานแค่ไหนมันใส่เยอะแค่ไหนถึงจะกำจัดเชื้อได้มีงานวิจัยยังคำตอบก็คือยังไม่มีฮะนะฮะยังไม่มีงานวิจัยอะไรที่แบบมันจำเพาะเจาะจงเลยว่าเฮ้ยมันสามารถฆ่าเชื้อโคโรนาไวรัสได้ แต่ตามงานวิจัยเก่าๆปริมาณคลอรีนที่ใส่อยู่ในสระว่ายน้ำสามารถฆ่าเชื้อไวรัสและแบคทีเรียตัวอื่นๆได้ แต่ของโควิดยังไม่ได้สรุปเพราะอะไรมันใหม่ครับเชื้อมันค่อนข้างใหม่มาก ก็เลยยังไม่มีงานวิจัยที่ออกมาบอกว่ามันสามารถฆ่าโควิดได้ แต่ส่วนตัวพี่หมอคิดว่ามันฆ่าไวรัสตัวอื่นๆได้ที่มันแรงกว่าโควิดมันโควิดก็ไม่น่าเหลือนะฮะแล้วถามว่าแล้วไอ้กระจกใสๆที่กั้นขึ้นมา มันกั้นมาเพื่ออะไร ตอนนี้ฟ้าเริ่มขึ้นนะฮะ ก็ดูแบบเบลอๆไปก่อนนะฮะ ใส่เอฟเฟกต์ไป เวลานักกีฬาว่ายน้ำอ่ะ มันว่ายเสร็จ มันเหนื่อยๆอยู่ขอบสระใช่ปะมากีฬามันมีพูดกัน มันพ่นลม มันพ่นพูดพลาดพูดพลาด ซึ่งไอสารคัดหลั่งที่อยู่ตรงปากบวกกับน้ำเนี่ย มันทำให้เกิดการ spread ครับ มันจะกระจายกระจายออกไปเลย การที่มีตัว shield ตรงเนี้ยกั้นมาระหว่างลูกนะครับ มันทำให้ลดการกระจายตัวของไอน้ำที่ออกมาจากปากและลมหายใจของเราไปสู่ลูกข้างๆนี่เอง ซึ่งพี่หมอคิดว่าใส่ยังไงมันก็ดีกว่าไม่ใส่อยู่แล้วนะฮะไอส่วนที่ว่าในน้ำผสมคลอรีนมันจะกันโควิดหรือเปล่าก็ให้ไปดูในงานวิจัยอีกทีนึงแล้วกันแต่ใส่ดีกว่าไม่ใส่ มันไม่ได้ตลกนะฮะพี่หมอคิดว่ามันเป็นสิ่งที่ดีด้วยซ้ำที่ในการใส่เพียงแต่ว่าอาจจะไม่ได้มีใครอธิบายให้เราฟังนั่นเองว่าเฮ้ยจริงๆแล้วมันใส่ไปเพื่ออะไรนะฮะโอเคครับตัดภาพมาที่เรากำลังกลับ <laughs> กรุงเทพมหานครนะฮะก็โควิดตอนนี้ก็อยู่ที่ทุกๆคนแล้วฮะถ้าเกิดจากการประเมินของพี่หมอเนี่ยอันนี้เป็นความเห็นส่วนตัวนะทรัพยากรของประเทศไทยตอนนี้เอาจริงๆไม่น่าจะสามารถล็อกดาวน์ได้อีกต่อไปแล้วนะฮะเพราะว่ามันใช้งบประมาณที่ค่อนข้างเยอะประเทศไทยก็ถ้าเกิดมีการระบาดซ้ำระลอกสองพี่ว่าน่าจะถึงคราวชิบหายกันทีเดียวเลยนะฮะทีนี้เราอยากจะปล่อยให้เป็นเหมือนอเมริกานะฮะที่ปล่อยตัวเลขพุ่งกระฉูดกระชายแล้วก็ใช้ชีวิตกันแบบกลับมาเป็นปกติอะหรือว่าเราจะปรับเปลี่ยนไลฟ์สไตล์ชีวิตตัวเองนะฮะเพื่อป้องกันไวรัสไม่ให้ระบาดรอบสองก็อยู่ที่ทุกคนนะฮะกับที่พี่หมอบอกไปถ้าเกิดทุกคนไม่ร่วมด้วยช่วยกันยังไงก็คงหนีวิกฤตไวรัสไม่พ้นแน่ๆฮะวันนี้ทุกคนต้องขอตัวลาไปก่อนนะฮะไว้เจอกันในคลิปหน้าครับผมกลับบ้านก่อนนะฮะบ๊ายบาย